สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสามวันนี้เราจะมานำเสนอรายงานวิชาภาษาไทยเรื่องคำนามคุณครูที่ปรึกษาการทำรายงาน คุณครูรัชนีวันเอื้อประชาตัวแทนการนำเสนอ หนึ่ง เด็กชายปณธรพิศรีโชค
สวัสดีครับ
สอง เด็กหญิงปนัดดาคำใบ
สวัสดีค่ะ
สาม เด็กชายณัฐวัฒน์บุญถึง
สวัสดีครับ
สี่ เด็กหญิงอัชราพรอุณาพันธ์
สวัสดีค่ะ
ห้า เด็กหญิงเมษยาสุวรรณพัฒน์ หก เด็กหญิงอุไรวงศ์พันธ์ และกับผมเด็กชายชราวุฒิธรรมนุชครับ สวัสดีครับ
วัตถุประสงค์การทำรายงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้เรื่องคำนามของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสาม สอง เพื่อฝึกสร้างกระบวนการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ในกิจกรรมประกอบสื่อการเรียนการสอนคำนามครับ
คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้าชนิด หนึ่ง คำนามสามัญนาม คือ คำนามที่ใช้เรียกชื่อโดยทั่วไป เช่น คน นก เรือ รถ ค่ะ คำนามวิสามัญญานาม คือ กรุงเทพ โรงพยาบาลศิริราช สมชาย ขอนแก่น
สาม สมุหนาม เช่น หมวดหมู่ กล้อง คณะ คุณครู รัฐบาล บริษัท สี่ ลักษณะนาม คือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของนาม ต้องดูรูปพรรณสัณฐานของคำนามนั้นๆ เช่น กิ่งขอน ปากฉบับ พระองค์ ลานวง ค่ะ
ห้า อาการนามคือคำนามซึ่งเกิดจากคำกริยาหรือคำวิเศษณ์ มีคำการนำหน้า เช่น การเดิน การเล่น ความเจริญ ความรู้ ความดีค่ะ
สำหรับกลุ่มกระผมขอจบการนำเสนอรายงานวิชาภาษาไทยเรื่องคำนามเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ